บุคคลที่หาได้ยากในโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลที่หาได้ยากในโลกนี้มีสองประเภทคือ หนึ่ง บุพการี คือผู้ทำอุปการะก่อน ผู้ทำความดีส่งเสริมช่วยเหลือผู้อื่นก่อน เต็มใจที่จะทำความดีให้แก่ผู้อื่นก่อน นี้เป็นบุคคลผู้หาได้ยากในโลก คือเขาไม่ได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือมา ไม่ได้สัญญาอะไร แต่ก็ยินดีที่จะทำความดีให้แก่ผู้อื่นก่อน เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ของเรา ตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยสัญญากับท่านเลยว่า โตขึ้นเราจะเลี้ยงท่านตอบแทน ลูกจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงท่านก็ตาม แต่ท่านก็จะเลี้ยงลูกอย่างสุดความสามารถของท่าน ถ้าคุณพ่อคุณแม่รอให้ลูกมาเลี้ยงก่อน แล้วท่านจึงจะเลี้ยงกลับ เราคงตายกันหมดโลก นั่นคือหัวใจของคุณพ่อคุณแม่ ถ้าหากมีแต่คนที่รอให้คนอื่นมาทำความดีกับตัวเองก่อน แล้วจึงค่อยตอบแทนคุณ รออยู่อย่างนั้น ต่างคนต่างรอ ไม่มีใครทำความดีกับใคร โลกนี้คงแห้งแล้ง หนักหนาสาหัสทีเดียว สอง ผู้มีความกตัญญูกตเวที คือผู้รู้อุปการะที่เขาทำแล้วและตอบแทน บุคคลผู้ได้รับอุปการะเลี้ยงดู สนับสนุนจากใครแล้ว ไม่ลืมพระคุณ ตั้งใจตอบแทนคุณเต็มที่ บุคคลอย่างนี้หาได้ยาก คนส่วนมากเมื่อได้รับอุปการะจนได้ดิบได้ดีแล้ว มักจะลืมพระคุณผู้อุปการะ ลืมว่าตัวเองได้ดีมาอย่างไร บางทียังพานนึกเกลียดญาติที่เคยอุปการะเขามาเสียด้วยซ้ำ คิดว่าตัวเองได้ดีมาด้วยตัวเอง หาได้นึกถึงพระคุณของท่านไม่ ซึ่งถ้าบุคคลในโลกนี้เป็นอย่างนั้นกันหมด วันหนึ่งก็จะไม่มีใครทำความดีกับใครก่อนอีกเหมือนกัน ลูกที่ดีต้องคำนึงถึงพระคุณพ่อแม่ แล้วหาทางตอบแทนพระคุณท่าน ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ คนเช่นนี้นับวันจะหายาก และผู้ที่หายากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ ผู้ที่ตอบแทนพระคุณท่าน เมื่อท่านละโลกไปแล้ว ชีวิตในปรโลกไม่มีการทำมาหากิน สุขทุกข์อยู่ได้ด้วยบุญหรือบาปที่ทำไว้ ปัญหาคือ เมื่อคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองละโลกไปแล้ว ลูกที่ยังคิดถึงพระคุณท่านมีอยู่ แต่ไม่รู้จะตอบแทนพระคุณอย่างไร การคิดถึงท่านอย่างเดียวช่วยอะไรท่านไม่ได้ ถ้าท่านไปทุกข์ในโลกหน้าก็ช่วยอะไรท่านไม่ได้ เพราะไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร ถ้าท่านไปสุขในโลกหน้าก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มพูนสุขของท่านให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ เพราะไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบังเกิดขึ้น พระองค์ทรงแก้ไขเรื่องนี้ให้ โดยทรงให้หลักการว่า เมื่อบุคคลใดละโลกไปแล้ว ถ้าหากเราปรารถนาจะช่วยเขา ในกรณีที่เขามีทุกข์ เราก็ปรารถนาจะบำบัดทุกข์ให้เขา หรือในกรณีที่เขามีสุขไปเป็นเทวดานางฟ้า เราก็ปรารถนาจะเพิ่มความสุขให้เขา วิธีการบำบัดทุกข์และเพิ่มสุขให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ต้องฉลาด ต้องมีปัญญา ต้องรู้วิธี และต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การตอบแทนพระคุณท่านผู้ละโลกไปแล้ว ไม่ว่าจะบรรเทาทุกข์ หรือเพิ่มพูนความสุขให้ท่านก็ตาม ตัวเราเองต้องรู้และจับหลักให้ได้ก่อนว่า ผู้ที่ละโลกไปแล้ว เขาไม่มีการทำมาหากิน ไม่มีการทำไร่ไถนา ไม่มีการค้า ไม่มีธุรกิจอย่างที่ชาวโลกทั้งหลายกระทำกันอยู่ คนที่ละโลกไปแล้วจะมีสุขหรือมีทุกข์ก็ตาม ความสุขทุกข์ของพวกเขาเกิดขึ้นด้วยอำนาจของบุญบาปที่ทำไว้ในขณะมีชีวิตอยู่ พวกหนึ่งทำไม่ดีไว้บาปก็เล่นงานเขา ทำให้ตกนรกหมกไหม้บ้าง เป็นเปรตบ้าง อดอดอยากอยากบ้าง เดินเร่ร่อนอยู่ตามถนนหนทาง โดยเรามองไม่เห็นตัว นี้เป็นความไม่ดีที่เขาทำเอาไว้ จะส่งผลแก่เขาอย่างนี้ พวกหนึ่ง เสวยผลบุญของตัวเองที่ทำไว้ดีแล้ว ขณะยังมีชีวิตอยู่ ก็ไปเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า แต่เทวดานางฟ้าเหล่านั้นจะเป็นอยู่ได้ช้านานแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุญของตัวเคยทำไว้มากน้อยแค่ไหน ถ้าทำบุญไว้น้อย เดี๋ยวก็หมดอำนาจบุญนั้น พวกหนึ่งก็กลับมาเป็นมนุษย์ อีกพวกหนึ่ง ถ้ากรรมมาตัดรอน มาตามทัน ก็ไปนรกเสียอีกแล้ว เพราะฉะนั้น แม้ไปสวรรค์ก็ยังไม่ค่อยปลอดภัย แล้วจะทำอย่างไร จึงจะช่วยท่านเหล่านี้ได้ ซึ่งท่านเหล่านี้ไม่ใช่ใคร อาจจะเป็นพ่อแม่เราบ้าง ปู่ย่าตาทวดบ้าง หมู่ญาติ เพื่อน หรือครูบาอาจารย์ของเราบ้าง ตอบแทนพระคุณผู้ละโลกไปแล้วต้องทำอย่างไร การที่จะตอบแทนพระคุณท่านเหล่านั้นจะต้องทำอย่างไร หาทางเพิ่มบุญให้ท่านต้องทำอย่างไร ให้เราทำอย่างที่ตั้งใจมาทำบุญกันในวันนี้ แต่ในการทำบุญให้ท่านก็มีองค์ประกอบคือ หนึ่ง ทรัพย์ที่ทำบุญบริสุทธิ์ เราต้องมีทรัพย์สินเงินทองที่จะมาทำบุญ ถ้าไม่มีทรัพย์ ถึงแม้มีใจก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร นี้เป็นข้อจำกัดขึ้นมาอีกแล้ว ฉะนั้นขณะที่เรายังมีเรี่ยวแรง ทำงานหาทรัพย์สินเงินทองอยู่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า ถ้ามีเรี่ยวแรงอย่างนี้ อุบาสกทั้งหลายขยันทำมาหากิน ส่วนที่ต้องกินต้องใช้ก็ทำไป อีกส่วนหนึ่งให้ทำบุญ จะได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณพ่อ พระคุณแม่ พระคุณผู้ที่มีคุณต่อเรา นี้เป็นองค์ประกอบว่าเราต้องมีทรัพย์ จึงต้องทำในขณะที่มีเรี่ยวมีแรงทำ และต้องหาทรัพย์ด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยเรี่ยวแรงเราจริงๆ ไม่ได้คดโกงใครมา นี้เป็นองค์ประกอบที่หนึ่ง สอง ผู้รับทานบริสุทธิ์ ต้องมีผู้ที่บริสุทธิ์ที่จะเป็นเนื้อนาบุญที่ดีมารับทานที่เราบริจาค ผู้บริสุทธิ์สูงสุดก็คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระอรหันต์ แต่ปัจจุบันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรินิพพานไปแล้ว พระอรหันต์ก็เข้านิพพานไปมากแล้ว ที่ยังเหลืออยู่นี้ ใครจะเป็นพระอรหันต์บ้าง เราไม่ทราบ ก็ยังเหลือลูกๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระภิกษุสามเณร ที่กำลังตั้งใจฝึกตัวเองอยู่ แม้ท่านยังไม่ได้หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าตั้งใจกำจัดกิเลสให้หมดไป วันหนึ่งข้างหน้า คงจะได้เป็นพระอรหันต์บ้าง จะช้าจะเร็ว ขอให้ท่านตั้งใจฝึกเถิด ท่านเหล่านี้เป็นเหมือนเนื้อนาบุญ ให้เราได้ทำบุญ แล้วเกิดบุญได้เต็มที่ ถ้ามีทรัพย์แต่ไม่มีผู้บริสุทธิ์เป็นเนื้อนาบุญให้ ทรัพย์นั้นก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นบุญ ส่งไปยังผู้ละโลกได้มากเท่าที่ควรจะเป็น เพราะว่าผู้ที่ละโลกไปแล้วในปรโลก ไม่สามารถรับอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน ที่เป็นวัตถุได้ นอกจากรับบุญ ซึ่งเป็นพลังบริสุทธิ์ ที่เกิดจากการทำบุญ แล้วอุทิศส่วนกุศลของพวกเรา เขารับได้ในรูปอย่างนั้น เราเลยต้องมารอพระภิกษุสามเณรที่ตั้งใจฝึกตัวเองให้หมดกิเลสมาเป็นเนื้อนาบุญให้ แม้ท่านยังไม่หมดกิเลส แต่ว่าตั้งใจฝึกตัวเอง ถ้ามีองค์ประกอบอย่างนี้ ก็จัดเป็นเนื้อนาบุญชั้นดีของโลกได้ หากมีพระภิกษุที่ตั้งใจฝึกตัวอย่างนี้มารับทานที่เราถวาย บุญใหญ่ก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นบุญที่เกิดขึ้นจะได้มากหรือได้น้อย ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของพระภิกษุสามเณรที่มารับทานนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเคี่ยวเข็ญพระภิกษุสามเณรให้ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติธรรม ตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้ ทรงสั่งให้มีการสอบ ทางโลกมีการสอบอย่างไร ทางธรรมก็มีการสอบอย่างนั้น คือทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ เรียกกันว่าวันพระ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกำหนดให้พระภิกษุสอบทบทวนศีลของตัวเอง รวมทั้งทบทวนธรรมะที่ตัวเองปฏิบัติในระหว่าง สิบสี่ วันที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทบทวนกันอย่างนี้ตั้งแต่ครั้งพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ จนกระทั่งปรินิพพาน ผ่านมาแล้วตั้ง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปี การสอบของพระภิกษุก็ยังคงกระทำอยู่ทุกกึ่งเดือน โดยมารวมกันประชุมในโบสถ์ มาฟังพระปาติโมกข์จากพระภิกษุที่เป็นตัวแทนสวดปาติโมกข์ มาทบทวนดูว่าความประพฤติใน สิบสี่ วันนี้ ผ่านหรือไม่ผ่าน มีความก้าวหน้าในการศึกษาด้านอื่นมากน้อยแค่ไหน รวมทั้งรายงานผลการปฏิบัติธรรม รายงานงานของการคณะสงฆ์ที่รับเอาไว้ให้หมู่คณะรับทราบอย่างเป็นกิจจลักษณะ ฉะนั้นในวันสิบห้าค่ำหรือวันพระ เป็นวันที่พระภิกษุผู้กำลังตั้งใจฝึกตัว บริสุทธิ์ที่สุดในรอบสิบห้าวัน วันพระใหญ่ชาวสวรรค์ตรวจดูมนุษยโลก ถ้าทำดีก็อนุโมทนา วันนี้เมื่อปรารภอย่างนี้แล้วมาบรรจบกันที่ว่าไม่ใช่พระภิกษุเท่านั้นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งให้ต้องสอบตัวเองทุกกึ่งเดือน แม้แต่เหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายที่เป็นสุขอยู่ในสวรรค์ เขาก็แบ่งหน้าที่กันเหมือนกัน ต้องไปตรวจดูมนุษยโลกว่าในวันพระมนุษย์ตั้งใจรักษาศีลกันดีไหม ทำทานกันดีไหม ถ้าตั้งใจรักษาศีล ทำทานกันดี นางฟ้าก็อนุโมทนา แล้วเขาก็ช่วยคุ้มครองเราด้วย อยากให้เราทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะเราทำดีได้มากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าในมนุษยโลกนี้ก็ยังเป็นสุขกันอยู่ ถ้ามนุษย์ตั้งใจทำทานและรักษาศีลกันมาก สว่างกันอยู่อย่างนี้ หน้าตาแจ่มใสเบิกบานกันอย่างนี้ เทวดานางฟ้าเขารู้เลยว่า พวกนี้ละโลกไปเมื่อไร สวรรค์ก็จะคับคั่ง แต่ถ้าไม่ตั้งใจทำทานและรักษาศีล เขารู้แล้วว่า เทวดานางฟ้าที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ตอนนี้ ไม่มีสิทธิ์ย้อนกลับไปเยี่ยมที่สวรรค์กันแล้ว จะไปไหนก็ไม่รู้ สวรรค์คงจะร้าง นรกคงจะคับคั่ง ถ้าเห็นมนุษย์ตั้งใจทำทาน รักษาศีล เทวดานางฟ้าก็ยิ้มกริ่ม ดีใจว่าเรายังฉลาดในการทำบุญทำทาน อนุโมทนาแซ่ซ้องกัน แล้วช่วยตามคุ้มครองดูแล ให้กิจการของเราเจริญรุ่งเรือง หมู่ญาติผู้ล่วงลับ กำลังรอบุญที่พวกเราอุทิศให้ อีกพวกหนึ่ง คือหมู่ญาติของเราที่ใกล้จะหมดบุญเต็มที ที่รอการอุทิศบุญกุศลจากพวกเราอยู่ ต่างหวาดผวาว่า ทำไมหนอ ลูกหลานเรา บ้านเราก็สร้างให้อยู่ ที่ดินเราก็ซื้อหาเอาไว้ให้เป็นที่ทำกิน กิจการต่างๆ เราก็ปักหลักเอาไว้ให้ น้อยแน่ พอเราตายไป ไม่เคยทำบุญให้เราเลย เรารอบุญอยู่ ท่านได้แต่น้ำตาซึมกันทั้งนั้น แต่พอมีลูกหลานคนไหน ญาติท่านใดทำบุญแล้ว ระลึกถึงท่าน อุทิศให้ท่าน พอได้บุญปุ๊บ ท่านก็เป็นสุขขึ้น เป็นเทวดานางฟ้าได้อีกนาน แล้วก็มีเรี่ยวแรง มีบุญพอที่จะตามคุ้มครองลูกหลาน แต่ถ้าลูกหลานไม่ทำบุญไปให้ท่าน ท่านก็ห่อเหี่ยว แล้วชีวิตก็คงสั้นลง และไม่มีปัญญาตามดูแลกิจการ ดูแลสารทุกข์สุขดิบของพวกเราในโลก ชีวิตของผู้ที่อยู่ในโลกด้วยความไม่รู้คุณท่าน ก็จะมีแต่เหี่ยวมีแต่เฉาลง พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดประเภทที่ทำบุญปนกับบาปเอาไว้มาก ก็ยิ่งรอบุญที่เราอุทิศให้มาก ส่วนหมู่ญาติที่เป็นสุขอยู่แล้ว ก็ยังรอบุญจากเรา แต่ไม่โหยหาบุญมาก เท่ากับพวกที่ตกทุกข์ได้ยาก วันพระเป็นวันหยุดหรือไม่ อย่างไรก็ต้องมาทำบุญ มารำลึกเรื่องนี้ว่าลูกหลานไทยของเราเดี๋ยวนี้ เนื่องจากวันหยุดราชการ วันหยุดงานห้างร้านต่างๆ เดี๋ยวนี้ไม่ได้หยุดกันในวันพระ พวกเราพอถึงวันพระก็ไม่ค่อยได้ทำบุญกัน แล้วจะหาบุญจากที่ไหนไปตอบแทนพระคุณ ผู้ที่เคยมีพระคุณต่อเรา จะเป็นหมู่ญาติผู้มีพระคุณ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดผู้มีพระคุณ ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ แม้ที่สุดเพื่อนรักหรือคนรักที่จากไป ถ้าคิดถึงเขาที่เคยอยู่ดีมีสุขด้วยกัน วันนี้เรามีสุขพอสมควร ก็ถึงเวลาจะต้องทำบุญอุทิศไปให้เขาบ้าง แม้วันพระจะเป็นวันหยุดหรือไม่ใช่วันหยุดก็ตาม นับแต่นี้ไปต้องคิดให้ได้ว่าผู้มีพระคุณที่ละโลกที่รอความช่วยเหลือเกื้อหนุนจากพวกเราที่เรามองไม่เห็นตัวยังมีอยู่ ไม่ใช่มีแต่คนที่อยู่ข้างเคียงกันที่ลืมตาเห็นในโลกมนุษย์เท่านั้น ผู้มีพระคุณที่ละโลกไปแล้วเหล่านั้นต้องการความช่วยเหลือเกื้อหนุนชนิดพิเศษ คือรอบุญจากเราอยู่ พอถึงวันโกนหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ก็เตือนแล้วว่าพรุ่งนี้วันพระ เตือนให้ทำบุญ พอถึงวันพระซึ่งเป็นวันที่พระลงปาติโมกข์ เป็นวันที่พระภิกษุบริสุทธิ์ที่สุด สามเณรบริสุทธิ์ที่สุดในรอบสิบห้าวัน เหมาะที่จะเป็นเนื้อนาบุญของพวกเรา ก็ต้องหาบุญมาเติม จะทำที่วัดใกล้บ้าน ใกล้ที่ทำงาน หรือจะมาวัดพระธรรมกายก็ได้ เพื่อบุญนั้นจะได้ตามหล่อเลี้ยงกาย หล่อเลี้ยงใจ กลั่นกาย กลั่นใจของเรา ให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น และจะได้เอาบุญนั้นไปตอบแทนผู้มีพระคุณ ผู้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล เทวดาตามคุ้มครอง การทำบุญอุทิศส่วนกุศลนั้นมิใช่จะทำให้เฉพาะผู้มีพระคุณต่อเราโดยตรงเท่านั้น แต่บรรพบุรุษผู้สร้างชาติไทยและปกป้องรักษาชาติ เอาเลือดทาแผ่นดิน มาจนกระทั่งเรามีแผ่นดินไทยอยู่ ก็ต้องถือโอกาสทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านเหล่านั้นด้วย ให้ท่านปลื้มใจว่า เจ้าลูกหลานพวกนี้ระลึกถึงท่าน ยังทำบุญไปให้อยู่ ว่าแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปพร้อมกับให้ปู่ย่าตาทวด ทำอย่างนี้ท่านจะขอบคุณเรา แล้วอยู่ติดตามคุ้มครองป้องกันพวกเราต่อไป ใครที่ได้รับการติดตามคุ้มครอง ป้องกันจากเทวดาจากนางฟ้า จะมีแต่ความสุขความเจริญ ประกอบธุรกิจการงานก็จะเจริญรุ่งเรือง นักเรียนก็จะเรียนได้ผลดี แม้แต่นักบวชก็จะสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิก้าวหน้า ไม่ว่าประชาชนชาวโลกคนไหน เมื่อตั้งใจทำบุญแล้ว บุญก็จะตามไปคุ้มครอง ป้องกันตนเองระดับหนึ่ง และบุญที่เราอุทิศให้ผู้ละโลกไปแล้วนี้ เมื่อเขาได้รับบุญ เขาก็จะเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้น และจะตามคุ้มครองเราอีกระลอกหนึ่ง แล้วตัวเราจะมีแต่ความเจริญ เดี๋ยวก็มีทรัพย์ มีโอกาสสร้างบุญเพิ่มอีก เป็นบุญต่อบุญไปไม่มีที่สิ้นสุด อยู่ในเมืองมนุษย์ก็เป็นสุข ละโลกไปแล้วก็เป็นสุข เมื่อนึกถึงการกระทำของตัวเอง เราก็จะปลื้มปิติว่า เราเป็นลูกหลานกตัญญูรู้คุณบรรพบุรุษ และลูกหลานประเภทนี้เมื่อละโลกไปแล้ว ก็จะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า อยู่เป็นเพื่อนกับท่าน การทำบุญอุทิศส่วนกุศลในวันพระจะเป็นต้นแบบให้ลูกหลานสืบทอดต่อไป ทุกอย่างที่เรากำลังทำอยู่นี้จะเป็นต้นแบบให้ลูกๆหลานๆเห็น ให้เขารู้ว่าเมื่อโตขึ้น เขาก็จะต้องทำบุญเหมือนกับที่พ่อแม่ทำอุทิศให้ปู่ย่าตาทวด กลายเป็นว่าเราสามารถรักษาสายบุญที่บรรพบุรุษส่งต่อทอดๆกันมา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ตั้งแต่สร้างชาติไทยมาถึงเรา แล้วเราก็ยังสามารถส่งสายบุญนี้ไปถึงลูกหลานในอนาคตได้ แล้วทุกคนจะได้ถูกกลั่นกายกลั่นใจไปนิพพาน ตามหลวงปู่คุณครูไม่ใหญ่ คุณยายอาจารย์ได้ทันได้โดยง่าย หลวงพ่อขออนุโมทนากับพวกเรา ลูกหลานกตัญญูทั้งหลาย ขอให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกประการ ขอให้ทุกท่านนับแต่นี้เป็นต้นไป จงเป็นมหาเศรษฐีใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ ให้มหาสมบัติจักรพรรดิตักใช้ไม่รู้จักพร่อง จงบังเกิดขึ้นโดยง่าย เอาไว้ใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่ เต็มอิ่ม เต็มใจ เต็มมือ ตลอดไปทุกภพทุกชาติ ขอให้เข้าถึงพระธรรมกาย และแตกฉานวิชาธรรมกาย ตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณครูไม่ใหญ่ คุณยายอาจารย์ ได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกคนเทอญ โอวาทหลวงพ่อทตชีโว เนื่องในพิธีบุพเปตพลีครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง